สวัสดีครับ ผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนนะครับ เจ้าพ่อแห่งศาสตร์ไพ่ทาโร่นะครับ จากเพจดวงดีนะครับ ติดตามพวกเราทุกช่องทางนับที่ตรงนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับสามคำถาม อัดคลิปเสียงคำทำนายไปนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับสิบห้านาทีนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดูดวงทางโทรศัพท์นะครับ ยังไง inbox นะครับมาที่เพจดวงดีได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์กันนะครับ ในเรื่องของการงานการเงินความรักตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ เรามาเริ่มกันที่วันจันทร์กันเลยนะครับ วันจันทร์นะครับได้ไพ่ Two of Cups นะครับ ไพ่ Two of Cups เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าความสมหวังนะครับ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นทางการงาน Two of Cups แปลว่าเนื้อคู่ความรักคนรัก ก็แปลว่าอะไร แปลว่าเรากำลังจะได้งานที่ถูกโฉลกนะครับ ส่งเสริมโชคชะตาให้เกิดความรุ่งเรือง ก็แปลว่าไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพอิสระ วิชาชีพ ธุรกิจการลงทุนนะครับ และการเปลี่ยนแปลงงานใหม่หรือการปรับโครงสร้างในองค์กรใหม่จะพบกับความสมหวัง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ Two of Cups เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับโฉลกของอาชีพการตลาดและอาชีพ service และบริการนะครับ นี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับการงานโดยตรง ถ้าเป็นการเงินเขาบอกว่าได้เงินโดยเสน่หาจากคู่เป็นอุปถัมภ์ เจ้านาย คนรัก คนในครอบครัว ลูกค้าอุปถัมภ์และ support ทำให้เกิดความมั่นคงทางธุรกิจกิจการในทางรุ่งเรืองทางการเงินอย่างชัดเจนนะครับ ในเรื่องของความรัก Two of Cups แปลว่าศรัทธาแห่งรัก เนื้อคู่แห่งความรักที่จะเกิดขึ้นและปรากฏ แสดงถึงศักยภาพความรักให้ก่อเกิดความมั่นคงในคู่ครองคู่รัก มีเกณฑ์การใช้ชีวิตคู่แต่งงานมีความสุขกับความรักที่เกิดขึ้น ความรักที่อยู่ในปัจจุบันและต่อสู้กันมาในระยะเวลาอันยาวนาน จึงเกิดข่าวมงคลเร็วๆนี้ครับ อ่ะ นี่คือลักษณะของคนวันจันทร์ครับ